หนีไปแล้ว ฮ่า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  ดีได้ก็หนีไป เมื่ออยู่ต่อหน้าปืนพกนี่ ที่สามารถโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลได้ มันก็ไร้ความหมาย จงดูซะ ความยาวกับน้ำหนักที่กำลังพอเหมาะ และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือรูปทรงที่จับถือได้ง่ายนี่ อาวุธที่ขว้างได้ง่ายขนาดนี้ มนุษย์อย่างพวกแกสร้างกันไม่ได้หรอก หนีไปเร็วเข้าเร็ว โล่งอกไปทีอะเกือบไปแล้วนะครับ ฝีมือไม่เลวนี่นะ แต่ว่าข้ายังมีปืนอยู่อีกเพียบเลยนะ ไม่นะ ไม่ได้จบแค่เมื่อกี้แล้วหรอกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ แถมคราวนี้ มันยังถือปืนพกเอาไว้สองมือเลยด้วย <laughs> สังเกตได้ดี นี่แหละคือท่าที่ข้าคิดค้นขึ้นมาท่าปืนพกสองมือ ฮ่าฮ่าฮ่าใช้ได้เลยนี่วาแต่ว่าข้ายังมีปืนเหลืออยู่อีกนะเว้ย ยังมีอีกเยอะเลย เอาไป มันอะไรกันเนี่ย ถ้าเข้าไปใกล้ก็จะถูกอาวุธสองมือโจมตีใส่ แต่ถ้าถอยห่างก็จะถูกขว้างปืนใส่ แบบนี้ก็ทำได้แค่ต้องหนีไปมาเท่านั้นนะสิ มาแบบ ไม่มีโอกาสชนะได้เลยอ่ะ ไม่มีเลย ถูกต้องแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ เมียว เมียว ลูกแมวอีกแล้วอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาไปสนใจเรื่องนั้น ใช่แล้ว พยายามเข้านะริว ได้โปรดหลบต่อไปให้ได้นะครับ คิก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  เปล่าประโยชน์น่าต่อให้จะดิ้นรนยังไงก็เป็นแค่มนุษย์ ยังไงสุดท้ายสุดแล้วก็จะหลบไม่พ้น จนร่วงไปกองกับพื้นอยู่ดีนั่นแหละ จัดการเลย ไร้เทียมทานเอ๋ย เอ๊ะ ไร้เทียมทาน นี่รอเดี๋ยวก่อนนะ ครับ เจ้าไร้เทียมทานมันดูแปลกๆไปครับ การเคลื่อนไหวของมันเริ่มช้าลงเรื่อยๆเลยอะ เพราะแบบนั้นท่านเร็วที่เป็นฝ่ายหลบ ก็เลยมีเวลาให้ตอบโต้กลับได้ แกนะแก หยุดหยุดนะไฟ โซเซ มันเริ่มโซเซแล้ว ครับ เหมือนกับคุณปู่เลย แถมยังเป็นคุณปู่ที่แก่หงำเหงือกอีกด้วยอ่ะ ว่ายังไงนะ นี่มันบ้าชัดๆคนที่เป็นฝ่ายไล่ต้อนอยู่ น่าจะเป็นข้าแท้ๆ แต่แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ นี่แกทำอะไร ลงไปอ่ะ ฮะ และเทียมทานแห่งสี่จุลเทพ เตรียมอาวุธรอเอาไว้ตั้งขนาดนั้นเชียวอ่ะ เพราะความเหนื่อยไงล่ะ เหนื่อยงั้นเหรอ แต่พวกข้าก็เริ่มสู้พร้อมกันแท้ๆ ทำไมถึงมีแต่ข้าที่เหนื่อยอยู่คนเดียว นั่นเพราะริวเขาแค่วิ่งหลบไปมาเท่านั้น ในทางกลับกันคุณต้องวิ่งพร้อมกับแบกอาวุธหนักๆไปด้วย แล้วก็ยังคว้าปืนพกอีก เพราะแบบนั้นคุณก็เลยเหนื่อยขึ้นมาไงล่ะ ใช่ไหมล่ะริว ว่ายังไงนะ สุดยอดอะ ให้วิ่งแบกอาวุธหนักๆจนเหนื่อยไปเอง นึกไม่ถึงเลยว่าจะมีวิธีแบบนั้นอยู่ด้วยน่ะ สมกับเป็นท่านริวจริงๆนะ หน่อย อย่ามาล้อเล่นนะไฟ ข้าคือท่านและเทียมทาน ผู้ใช้ศาสตราวุธที่แข็งแกร่งที่สุดเชียวนะ แต่กลับหลงกลไอ้เจ้าอ่อนปวกเปียกแบบนี้ได้เหรอ ท่านริว แย่แล้วนั่นท่าปืนพก แบบสุดกำลังนี่ แต่ทว่าปืนพกที่และเทียมทานคว้างออกมานั้น มันไม่เหลือ พลังทำลายอยู่เลย น้ำ ขอร้องละ ข้าขอน้ำเยอะๆ เท่าที่จะทำได้ที ถ้าให้น้ำแล้ว คุณจะยอมออกไปจากหมู่บ้านไหมคะ ท่านริว อย่าเข้าไปใกล้มากเลยดีกว่านะครับ จะยอมสัญญาว่าจะไม่มาที่หมู่บ้านนี้อีกไหมคะ ทำบ้านช่องพังยับซะขนาดนี้น่ะ แข็งอ่ะ รู้แล้วน่าอย่ามาแตะข้านะไฟทานากะ เอาหน้า เอาหน้า เชอะ ลาแล้วนะทานากะ ลาก่อนครับ คุณไร้เทียมทาน และด้วยเหตุนี้ไร้เทียมทานก็หายตัวไปไม่กลับมาที่นี่อีกเลย เจอแล้วทางนี้ก็เจอแล้ว ขุดกันลึกๆเลยนะ นี่ริวทำไมตอนแรกถึงเพิ่งเข้าใส่ไร้เทียมทานล่ะ ไม่ยอมวิ่งไปมาแบบนั้นตั้งแต่แรกกันล่ะ ฝืนตัวเองมันไม่ดีนะแขนเสื้อขาดเลยเห็นไหม คุณมิเชล แถมริวก็เป็นคนจัดการให้แล้วด้วยนี่นะ นี่จ้ะเสร็จแล้ว ขอบคุณมากครับ ริวอิจิเขาได้รู้แจ่มแจ้งในการต่อสู้ครั้งนี้ว่าตนนั้นมั่นใจในพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์มากเกินไป เขาคิดว่ามันจะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ง่ายๆ ท่านริวพวกเราขุดเสร็จแล้วครับ แต่ว่ามันจะดีจริงๆหรือครับที่ให้ฝังปืนพกให้หมดแบบนี้เนี่ย เราสามารถเอามาใช้ตอนที่มันบุกมาอีกได้นะครับ คุณม่อดีแล้วล่ะครับ ครับผม ครับคุณม่อ ดีละมาฝังกันเลยฉันคือคุณม่อ เท่านี้เสียจุลเทพก็เหลือ3 คนครับ ใช่แล้ว3 คน มาพยายามกันเถอะนะริว ครับ ใครจะยอมกันละยะ